มีอย่างน้อย สิบเจ็ด กลุ่มในประเทศไทยที่ภาษาอยู่ในภาวะถดถอยมาก ถ้าสมมุติว่าถอดสายออกซิเจนออกแล้วเนี่ยภาษาก็จะสูญสิ้นนะคะ แล้วก็มีสภาวะแบบนี้จริงๆ มันมีการทำงานอยู่สองซีกนะคะ คือซีกของคนนอกกับซีกของคนในนะคะ ว่าซีกของคนนอกเนี่ยบางทีเนี่ยคนในเขามองไม่เห็นว่าภาษาเขาเองเนี่ยอยู่ในภาวะถดถอยหรือว่าภาษาเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง บางทีเนี่ยเจ้าตัวไม่รู้นะคะ อย่างเช่นกลุ่มมาบริหรือว่ากลุ่ม กลุ่มตองเหลืองเนี่ย เราเคยคุยเขาบอกว่าภาษาเขาไม่ตายหรอก เพราะว่าภาษาเขายังมีใช้อยู่ในในกลุ่มของพวกเขา เราก็เลยพามาดูกลุ่มชองอีกกลุ่มหนึ่งนะตอนนั้นนะคะ ก็พบว่า ภาษาชองเนี่ยมันเริ่มหายไป เขาก็กลับไปนึกถึงภาษาของเขาเองว่าเฮ้ยภาษาของพ่อของแม่ของเขาเนี่ยพูดแบบหนึ่งนะ พอมารุ่นของเขาเนี่ยพูดอีกแบบหนึ่งนะ แล้วภาษาของเขาเนี่ยก็มีภาษาอื่นๆเนี่ยเข้ามาปะปนนะคะนี้ก็ มันก็เมื่อเมื่อภาษาอื่นๆเนี่ยเข้าไปปะปนในภาษาของตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง ความเป็นภาษาของตัวเองเนี่ยมันเริ่มหายไปมันเริ่มถดถอย ภาษาใหญ่ๆเองก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย คำศัพท์ใหม่ๆเนี่ยมันจะเริ่มเข้ามาในภาษาของตัวเองบางทีมันจะเหลือแต่แค่เสียงและสำเนียงเท่านั้นนะคะ เรามีประมาณ สิบเจ็ด กลุ่มนะคะ แต่ว่าทั้ง สิบเจ็ด กลุ่มเนี่ยมันก็จะมีภาวะความถดถอยหรือไม่มีภาวะวิกฤตต่างๆกันนะคะ บางกลุ่มก็เหลือคนพูดแค่ สาม คน ห้า คน ก็อันนี้ก็วิกฤตหนักนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือว่าเราต้อง เก็บรวบรวมภาษาและภูมิปัญญาของคนเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า language documentation นะคะ ก็คือว่าเก็บทุกอย่าง อย่างเช่นภาษาฮิบรูนะคะ ภาษาฮิบรูในสมัยก่อนนะคะ เป็นภาษาที่ตายแล้ว แต่ภาษาฮิบรูเนี่ยได้มีการจดบันทึกได้มีการทำเอกสารอะไรต่างๆไว้ พอวันหนึ่ง ลูกหลานหรือว่าคนรุ่นหลังต้องการที่จะฟื้นฟูภาษาฮิบรู ภาษาฮิบรูกลับมาได้ค่ะ และตอนนี้ก็เป็นภาษาประจำชาติด้วยนะคะ แล้วก็มีบทบาท บทบาทในวิถีของคนที่ใช้ในโลกปัจจุบันด้วย ภาษาฮิบรูก็เป็นตัวอย่าง วิธีการที่เชื่อว่าภาษาที่ตายแล้วสามารถกลับฟื้นคืนขึ้นมาได้นะคะ ภาษาฮิบรูเนี่ยเป็นภาษาของ กลุ่มของประเทศของอิสราเอล เป็นภาษาที่ในในยุคนึงเนี่ยห้ามใช้ถูกบังคับด้วยกระบวนการต่างๆ ก็ทำให้ภาษาหายไป แต่ว่าภาษานี้เนี่ยก็มีบันทึกไว้ในศาสนานะคะ ก็ก็คนก็ได้กลับมาใช้
ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไร ถ้าเรารู้คุณค่าและเราสามารถฟื้นฟูกลับมาได้ ซึ่งในประเทศไทยเราเองก็มีสถานการณ์เช่นนั้นเหมือนกัน
พอมาถึงในประเทศเรา เราก็จะมีการ ทำงาน ว่าเราก็จะมีการสำรวจภาษานะคะว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนแล้ว แล้วก็วิกฤตหนักขั้นไหน ถ้าวิกฤตหนัก มากเราก็ต้องคือแรงของคนในอ่ะไม่พอแล้ว เราก็ต้องเข้าไปเสริมแรงกับเขานะคะ
ค่ะ
เสริมแรงกับเขาก็คือเข้าไปบันทึกเข้าไป เก็บภาพเก็บวิถีต่างๆเท่าที่จะเก็บได้ เพื่อให้เป็นองค์ความรู้สำหรับคนที่สนใจหรือว่าลูกหลานของเขาในอนาคตที่สนใจที่จะกลับมาศึกษา บางกลุ่มมีแรงหน่อยก็บันทึกเรื่องราวของตัวเองนะคะ บันทึกเรื่องราวของตัวเอง ถ่ายทอด สืบทอดสืบสาน แล้วก็ถ่ายทอดด้วยด้วยกระบวนการของตัวเองนะคะ ก็มีหลายกลุ่มนะคะที่ปัจจุบันนี้ก็ มีสภาวะที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดำเนินดำเนินการด้วยตัวเองได้แล้ว แต่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ง่ายและเร็ว สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องมีความต่อเนื่องในการทำงาน กลุ่มที่สามารถที่ยืนได้ด้วยตัวเองได้ สามารถที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูภาษาและวัฒนธรรมของตัวเองได้ เราใช้เวลาทำงานแล้วก็คลุกคลีกับคนเหล่านี้เนี่ยสิบปี สิบปีนะคะ เราถึงจะเห็นผลว่าคนกลุ่มเหล่านี้เนี่ย ณ ปัจจุบันนี้สามารถยืนด้วยตัวเองได้ แล้วก็สามารถไปต่อกับหน่วยราชการในพื้นที่ได้นะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ กลุ่ม ยากุลหรือว่ากลุ่มมอญโบราณที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ย เขาสามารถที่จะมีกระบวนการอนุรักษ์และฟื้นฟู และสามารถติดต่อกับบุคคลภายนอก หรือว่าสื่อต่างๆ องค์กรต่างๆ ภายนอกด้วยตัวของเขาเองได้นะคะ แล้วก็เขาสามารถไปเชื่อมต่อกับจังหวัดได้ แล้วก็ก็มีการสนับสนุนงบประมาณจาก องค์กรภาครัฐในพื้นที่เข้าไปช่วยช่วยหนุนเสริมนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็จะเป็นนักวิชาการเข้าไปช่วยนะคะ แต่ตอนนี้เขาเข้มแข็งขึ้น แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เห็นชัดตอนนี้ก็คือกลุ่มรักละโว้หรือชาวเลนะคะ ที่จังหวัดกระบี่ อันนี้ก็ตอนนี้ก็มีความเข้มแข็งขึ้นมากนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือ ต้องมีการทำงานต่อเนื่อง สิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือ กลุ่มที่มารับการถ่ายทอด กลุ่มรุ่นรุ่นคนรุ่นกลางกับคนรุ่นสูงอายุชอบอยากทำนู่นทำนี้อะไรแต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยนับวันจะเดินหน้าเมล็ดพันธุ์หรือว่าสิ่งที่จะงอกเงยต่อไปเนี่ยคือคือรุ่นของเยาวชนนะคะ ก็ต้องมีการถ่ายทอดมาสู่รุ่นเยาวชน แล้วพอเยาวชนเขาทำได้เนี่ยเยาวชนเขามีความคิดสมัยใหม่ เขามีเรื่ององค์ความรู้เดิมที่เขาได้รับการถ่ายทอดจากปู่ย่าตายาย แล้วก็ขณะเดียวกันเขามีความรู้ใหม่ มีเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะผสมหรือว่าเขาจะประยุกต์นะคะ แล้วก็นำไปใช้ทำให้กระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันมันมีความยั่งยืน องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมันได้ถูกประยุกต์ใช้ การอนุรักษ์และฟื้นฟูไม่ใช่เพื่อการ แช่แข็งแต่ว่าเป็นเพื่อเป็นการที่ สิ่งอะไรก็ตามแต่ถ้ามันมีการหยิบมาประยุกต์ใช้สิ่งเหล่านั้นจะยังคงอยู่นะคะแต่ถ้าเราแช่แข็งเนี่ยมันจะนับวันมันก็ มันก็จะอยู่แบบนั้นนะมันมันก็จะไม่เติบโตเจริญงอกงามถ้าเราพูดถึงเรื่องการอนุรักษ์ เราไม่ได้อนุรักษ์เพื่ออนุรักษ์เราอนุรักษ์เพื่อพัฒนา การพัฒนาเนี่ยมันต้องมีการร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะคะทั้งคนในคนนอกคนในนี่ก็หมายถึงคนที่เป็นเจ้าของภาษาเองแล้วก็เป็นคนภายนอกไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการองค์การภาครัฐนะคะแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายนะคะอันนี้ก็ต้องมาทำงานร่วมกัน มุมมองของการมองภาษาเนี่ยเขามองอยู่สามมุมมองมุมมองที่หนึ่งการมองว่าภาษาเป็นปัญหา พอเป็นปัญหาปุ๊บมันต้องจัดการ มันต้องไม่ให้มีการใช้ภาษาในโรงเรียนมันต้องมีการควบคุมนู้นนี่นั้นอันนี้คือมองว่าภาษาเป็นปัญหาอันที่สองมองว่าภาษาเป็น resource หรือว่าเป็นทรัพยากร พอมองว่าภาษาเป็นทรัพยากรเราก็ต้องดูแลรักษาต้องมีการ สนับสนุนต้องมีการทนุบำรุงอะไรทุกอย่างนะคะประเทศไทยมีความหลากหลายของภาษาเนี่ยมันเป็นคุณค่านะคะมันเป็นสีสันของประเทศเราแต่ละกลุ่มคนเนี่ยเขาก็จะมีอัตลักษณ์มีศักดิ์ศรีของตัวเองในยุคนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าแม้กระทั่งเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราก็ใช้ อัตลักษณ์หรือความเป็นเอกลักษณ์ของของคนในพื้นที่ต่างๆขึ้นมาเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะซึ่งขายได้ด้วยนะคะเราเราเรียกว่าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมนะคะอันนี้ก็ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่นำไปสู่เรื่องของกระบวนการ พัฒนาอีกรูปแบบหนึ่งมุมมองที่สามคือมองว่าภาษาเป็นสิทธิ คนต่างๆมีสิทธิที่จะใช้ภาษาของตัวเอง ในการ พูดในการสื่อสาร ในการจัดการเรียนการสอน แต่ด้วย บางครั้งในสมัยหนึ่งภาครัฐมองว่าภาษาเป็นปัญหา ห้ามใช้ภาษาในโรงเรียนห้ามใช้ภาษาในพื้นที่สาธารณะต่างๆมันก็เลยถูกจำกัดวงนะคะคนที่เขาพูดภาษาของตัวเองเขาย่อมที่จะมีสิทธิในการที่จะใช้ภาษาเหล่านั้นในระบบโรงเรียนได้ พูดถึงเรื่องของ อ่า One Curriculum for All นโยบายภาษาเนี่ยเปิดให้กับกลุ่มคนต่างๆสามารถจัดการเรียนการสอนด้วยตัวเองได้ในระดับหนึ่งมีความสามารถในการจัดเรื่องของความรู้ท้องถิ่นได้แต่ว่าความเข้มแข็งหรือศักยภาพเนี่ยยังไม่พอเพราะว่าบางบางพื้นที่เนี่ยอยู่ไกลหลักสูตรจะทำยังไงหรอฉันอยากทำนะเนี่ยภาษาฉันเนี่ยน่าสนใจมากครูสอนมีหรือยังวิธีการสอนทำยังไงนะคะอันนี้ก็ยังเป็นปัญหานะคะว่า บางทีน่ะนโยบายของของรัฐเนี่ยเปิดแล้วแต่ว่าในพื้นที่เองเนี่ยความพร้อมเนี่ยยังยังไม่มียังไม่พอวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะก็อยากจะ เชิญชวนแล้วก็อยากบอกต่อกันว่าในบางพื้นที่เนี่ยต้องการสิ่งเหล่านี้ บางที่เนี่ยเข้าไปหนุนเสริมได้แต่ว่าเราไม่เราไม่มีงบประมาณพอที่จะทำทั้งประเทศนะคะเราก็ทำไปตามที่เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณอย่างพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเราทำเป็นระยะเวลาเก้าปีแล้วก็จบแล้วจบอย่างสวยงามด้วยนะคะทำให้ผลการเรียนรู้ของเด็กดีขึ้นนะคะแล้วก็ในพื้นที่ภาคเหนือก็มีการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะตอนนี้ก็จะมีการขับเคลื่อนขยายต่อสิ่งเหล่านี้เนี่ยยังต้องการการสนับสนุนจากภายนอกอีกเยอะในพื้นที่เขาต้องการการฝึกครูเขาต้องการสื่อการเรียนการสอนกะเหรี่ยงยังโชคดีเพราะว่ามีคนที่เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทเยอะนะคะแล้วก็ในบางพื้นที่เนี่ย ก็สามารถที่จะเป็นครูได้ในในสอนสอนกันเองได้แต่ในบางพื้นที่เนี่ยไม่มีนะคะสื่อการเรียนการสอน แล้วสื่อการเรียนการสอนเหล่านั้นเนี่ยต้องเชื่อมต่อกับหลักสูตรของภาครัฐได้ด้วย อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าเราทำอะไรแล้วภาครัฐไม่รู้เนี่ยไม่ได้นะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าจากภาษาแม่แล้วจะต่อไปภาษาราชการเนี่ยมันมีกลไกยังไงหรอถ้าเราอยากทำให้แต่ละพื้นที่เนี่ย มีมีสิ่งสำคัญสำคัญสี่อย่างเนี่ยเปิดพื้นที่ในการการศึกษานะคะแต่พลังยังไม่พอพลังทั้งจากการสนับสนุนภายนอกแล้วก็ภายในนะคะอันนี้เนี่ยตอนนี้เราทำได้แต่กลุ่มที่มีอ่าพร้อมกลุ่มที่พร้อมนะคะตอนนี้ก็มีกลุ่มที่อุลักละโวที่จังหวัดกระบี่อีกอีกที่หนึ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนอยู่นะคะแล้วก็ทางภาคเหนือก็ ทราบว่าเครือข่ายของเราจะขยายต่อไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็อันนี้ก็ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มชนเผ่าเยอะๆนะคะหรือว่ามีกลุ่มพี่น้องเราที่เป็นพี่น้องชาติพันธุ์ของเราเนี่ยหลายๆกลุ่มเราก็ต้องไปช่วยกันนะคะอันนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้นะคะการสนับสนุนสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับกับคนกลุ่มเหล่านี้ต่างๆมากมายเลย